สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับผม jam aromdee วันนี้จะมาสอนการทำ ฟีโรโมนล่อผึ้งชันโรงนะครับผึ้งจิ๋ว วัสดุอุปกรณ์ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่หายากสักหน่อย ที่หายากสุดก็จะเป็นขี้ชันครับ เนี่ยขี้ชันแบบเนี้ยอ่า อันนี้ขี้ชันครับที่มันอยู่กับรังชันโรงครับแล้วเอาน้ำหวานไปแล้วขี้ชันแล้วก็เอามาใช้ครับเนี่ยฮะประมาณอย่างเงี้ย โลละเป็นพันนะครับถ้าขาย ก็หาเราทำน้อยเลี้ยงน้อยก็เริ่มทำน้อยก่อนครับผม อันดับสองหลังจากเรามีขี้ชันแล้วเราต้องมีแอลกอฮอล์ ก็นี่เลยครับท่านไปซื้อถ้าท่านมีน้อยก็ซื้อแบบร้านขายยานะครับร้านขายยาซื้อมาสักครึ่งลิตรก็ได้หรือหนึ่งลิตรประมาณร้อยกว่าบาทครับร้อยยี่สิบร้อยสามสิบบาทโดยประมาณ เอาแบบฟู้ดเกรดหรือแอลกอฮอล์ที่มันรับประทานได้ความเข้มข้นระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมประมาณนั้นก็พอแล้ว ครึ่งลิตรหรือหนึ่งลิตรซื้อเท่าไหร่แล้วแต่ว่าท่านมีตัวขี้ชันมากน้อยแค่ไหนนะครับเสร็จแล้วก็อุปกรณ์เป็นโหลเป็นไหเป็นกระปุกเป็นอะไรก็ได้ครับที่เอาไปแช่แอลกอฮอล์ได้เท่านั้นเองเสร็จแล้วท่านก็เอาเอาเอา เอาขี้ชันเนี่ยใส่ลงไปครับใส่ลงไปตุ้มในเนี้ยใส่ลงไปในเนี้ยอ่ะใส่ดูก็ได้แบบเนี้ย แต่อันนี้มันหมักไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เทแอลกอฮอล์ใส่ไปให้ท่วมจะบอกว่าหนึ่งต่อหนึ่งก็ไม่ได้บางทีมันไม่ท่วมอะครับก็เทไปให้ท่วมอะครับผม ทิ้งไว้เทแล้วก็อย่างเงี้ยครับ ทิ้งไว้ประมาณจริงๆแล้วสักสามสิบวันก็ได้ครับบางคนบอกสิบห้าวันมันมันมันยังยุ่ยไม่หมด สิบห้าวันเนี่ยมันยังยุ่ยไม่หมดครับเพราะฉะนั้นสักสามสิบวันก็ได้อ่าเสร็จแล้วท่านก็จะได้ฟีโรโมนเอาไปใช้ล่อผึ้งโพรงแล้วครับ คือถ้าท่านใช้แบบสเปรย์ตั้งให้มันใสติ้งเลยแล้วก็สูบเอาแล้วก็ เอาไปพ่นใส่กล่องชันโรง นะกล่องชันโรงผมก็จะเป็นประมาณเนี้ย นะครับผม ก็คือถ้ามันไม่มีที่สเปรย์ก็ ตักใส่เลยครับตักตักใส่แล้วก็เทลงไปตรงนี้เลยแล้วก็เอียงกล่องไปมาให้มันไหลครับไม่จำเป็นต้องไหลทั่วๆนะครับให้มันไหลเลอะเทอะไปอย่างเงี้ยครับอ่าให้ฟีโรโมนที่เราใช้เนี่ยมันไหลเลอะเทอะไปทั่วๆกล่องเนี่ยพอ เสร็จแล้วก็ไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันจะมีเราก็เหลือขี้ชันเอาไว้หน่อยนึง แปะมาเลยครับผมแปะอย่าไปอย่าไปอุดรูนะครับอย่าไปอุดรูแปะแถวๆเนี้ยให้มันได้กลิ่น ครับผม ให้มันได้กลิ่นได้กลิ่นฟีโรโมนได้กลิ่นของนางพญาเออ เดี๋ยวมันก็มาอยู่เองแหละครับส่วนตรงนี้เป็นแผ่นใสนะครับทำกล่องขนาดนี้ ผิดเพี้ยนไปจากนี้ไม่เป็นไรสูงขึ้นมาสักหน่อยเบี้ยวไปสักนิดใหญ่ไปสักหน่อยไม่เป็นไรครับไม่จำเป็นต้องขนาดนี้แต่ขนาดเนี้ยที่มันดวกสะดวกที่สุดก็คือ แผ่นใสกระดาษขนาด เอ สี่ ไงฮะ เพราะฉะนั้นถ้าท่าน อยากจะทำให้มันดูสวยดูดี ก็นึกถึงกระดาษ เอ สี่ ไว้ก่อนขนาดนั้นแหละ ครับ แต่ถ้าท่านไม่คิดอะไรก็ไอถุงพลาสติกถุงใสก็ใช้ได้ครับแต่บางทีเราไปโชว์เขาแหมมันไม่สวยเท่านั้นเอง ครับ หลังจากท่านท่านทำกล่องขนาด เอ สี่ แล้วเนี่ยอ่ะก็ฟีโรโมนเทกลิ้งไปกลิ้งมาเสร็จแล้วชันเหลือนิดหน่อยก็แปะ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 ไปตามเนี้ยครับผม เสร็จแล้วเอากระดาษ เอ สี่ วางทับ ครับผม เท่านี้ท่านก็ล่อชันโรงได้แล้วครับ เสร็จแล้วฝามันก็ปิดไปเท่านี้ เนี่ยอย่างนี้เองครับ ยกกล่องไปตั้งล่อชันโรงในจุดที่ท่านคิดว่าแถวแถวนั้น มีชันโรงบินอยู่ครับผม หรือว่าเป็นป่าเป็นแหล่งอาหาร ก็มีโอกาสครับ กันมดขึ้นสักหน่อยนึงเนาะ กันมดนี่แต่ละคนก็กันไม่เหมือนกันครับ ใช้เสา พี วี ซี ก็ได้เสาเหล็กก็ได้ครับแล้วทาจาระบีทา น้ำมันเครื่องอ่าแล้วก็หยอดไอ้ตรงโคนเสาก็อาจจะจะหยอดน้ำมันเครื่อง อะไรสักหน่อยนึงเอาไว้ครับ มันก็สามารถกันมดได้ครับผมเพราะศัตรูของพวกนี้ก็คือมดกับจิ้งจกเท่านั้นเองครับอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไร เสร็จแล้วด้านบนก็กันความการฝนสาดกันแดดให้ซะหน่อยอย่าไปตั้งตากแดดนะครับชันโรงไม่อยู่นะครับทำไมชันโรงมันถึงไม่อยู่ เมื่อมันตากแดด ก็เพราะขี้ชันนั้นนะมันละลายครับพอมันละลายเสร็จปุ๊บมันก็ไปฆ่าผึ้งงานที่อยู่ในกล่องนั่นแหละ เพราะฉะนั้นตั้งกล่องตากแดดผึ้งไม่อยู่ครับตั้งในร่มครับ หรือมีร่มให้เขาอากาศไม่ร้อนไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก มันจะอยู่ครับผมพอมันได้กลิ่นขี้ชันนี้ได้กลิ่นฟีโรโมน เดี๋ยวมันก็เข้าครับอ่ะก็ลองลองทำกันดูนะครับทำไม่ยากนะครับ แต่ที่หายากก็คือ ก็คือขี้ชันนี่แหละครับผมแต่ถ้าท่านท่านไม่เลี้ยงเองท่านจะไปหาตรงไหนนอกก็ Shopee Lazada ลองเข้าไปดูครับ มีขายเยอะแยะเนาะ ของผมเองก็มีฮะแต่ของผมเนี่ยผมจะจัดเป็นชุดเอาไว้เลยทำเสร็จแล้วก็จัดเป็นชุดชุดไว้เลย คือหนึ่งชุดเนี่ยก็จะมี มีอะไรอะ มีฟีโรโมนมีมีขี้ชันไปพร้อมเลยมันง่ายกว่าเนาะมันง่ายกว่าที่จะต้องไปหาซื้อ ทีละอย่างสองอย่างอ่ะแนะนำกันแบบนี้นะครับ ผมก็ บ้านๆทุ่งๆเลยนะครับ ไม่ต้องด้นสดมันไม่มีสคริปต์อ่ะ อาจจะติดขัดไปบ้างก็ขออภัยแล้วกัน โม้เยอะไปหน่อยก็กอข้ามเอาครับผมก็วิธีการทำสารล่อแล้วก็การล่อผึ้งและการล่อผึ้งชันโรง มันก็มีเท่านี้เองครับเนาะไม่มีอะไรมากกว่านี้ โอเค สวัสดีครับ